ฮัลโหล ปินปินกลับสวัสดีครับวัยรุ่นครับผม ก็คลิปนี้พี่จะมาจูนคันนี้นะครับ BMW นะครับ M สี่ นะครับ นะครับ ก็ อยู่ท้ายๆนะครับ อยู่ท้ายๆเลยครับนะครับคันนี้ครับ ไม่ไม่ใช่คันที่เปิดฝากระโปรงได้นะครับ นะครับ อยู่แถวเฟอร์รารี่นะครับ นับจากนับถอยหลังมาจากเฟอร์รารี่นะครับ คันสีเหลืองนะครับน้องๆเปิดฝากระโปรงไม่ได้นะครับคันนี้ครับ มันคล้ายๆกันนะครับ อ่า ก็ซื้อเลยครับ ก็แต่งเครื่องสี่แสนนะครับน้องๆ เครื่องสี่แสนนะครับ สับห้าวินะครับ สับห้าวิ ก็ทำให้เป็น หนึ่งหกเก้าห้า เอช พี นะครับน้องๆ อ่า พอทำเป็น หนึ่งหกเก้าห้า เอช พี เสร็จแล้วก็กดตรงกระบอกสีนะครับ แล้วก็มาเลือกขนาดยางนะครับ เลื่อนเลื่อนขึ้นไปให้บนสุดก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาสาม step นะครับน้องๆ เนี่ยครับสาม step ครับ มันจะพอดีเลยครับ เอาละครับ พระเอกของเราครับ นี่ครับผม เจ็ดวิต้นๆนะครับ ขับปกติ เจ็ดวิต้นๆ สับห้าวินะครับ อ่า จัดทรงก็ทรงนี้เลยครับ ทรง รถแข่งครับผม ทรงเตี้ยๆนะครับ ทรงต่ำๆครับ ส่วนถ่วงก็ reset นะครับ กดย้ำๆเลยครับ อ่า และที่สำคัญนะครับ ใครที่แบบไม่แรงออกตัวล้อฟรีดูดีๆนะครับ ก่อนเข้าเกมให้มาซื้อยาง หกพัน ก่อนนะครับน้องๆ แล้วก็ซื้อยาง หนึ่งหมื่น ตามอีกทีนึงนะครับ พอซื้อยาง หนึ่งหมื่น เสร็จปั๊บ เราก็กดเข้าเกมไปเลยนะครับน้องๆ นะครับ ก็แต่งเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปลองรถกันครับผม ว่าจะแรงหรือเปล่าครับ ไม่ได้แรงขี้โม้นะครับ เอาละครับน้องๆครับ พอเราเข้ามาถึงสนามแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาอุ่นเครื่องนะครับนะครับ มาทำแบบนี้ครับ ยิ่งนานได้ยิ่งดีนะครับ เครื่องเรามันจะร้อนจัดเลยอ่ะ อ่า เบิร์นไปเรื่อยครับ เอาละครับ พี่ก็ได้คู่แข่งนะครับ รอบนี้พี่จะขับปกตินะครับ ก็เบิร์นยางประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ พอครับ ก็ เครื่องก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็แข่งเลยครับ ก็มาดูเวลานะครับ ออกตัวยังสะดุดอยู่ครับ นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ กี่วิครับ เจ็ดจุดยี่สิบสี่ ครับผม ยังไม่แรงครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับน้องๆครับ อ่า ก็นะครับ เบิร์นยางประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ เนี่ยอันนี้ออกตัวดีมากครับผมเครื่องร้อนจัดแล้วนะครับอันนี้คือเครื่องร้อนจัดแล้วอะ คือออกตัวสมบูรณ์แบบครับผม เจ็ดจุดเท่าไหร่ครับ เจ็ดจุดสิบห้า ครับผมอย่างแรงอะน้องๆ ก็เดี๋ยวเราไปลองสูตรสับกันครับ เอาละครับผมรอบนี้เราจะมาสับกันนะครับน้องๆ ก็เบิร์นยางให้เรียบร้อยครับเนี่ยครับก็สับรอเลยครับ สับรอเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องให้รถออกตัวไปก่อนนะครับ กี่วิครับ หกจุดศูนย์หนึ่ง ครับยังไม่แรงครับยังยังยังสับช้าไปครับผม ก็ใครใครที่สับช้าๆก็ได้ประมาณนี้แหละครับหกวิกว่าๆครับผม เอาครับรอบนี้พี่จะแบบ ปั๊บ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 เลยนะครับรัวๆเลยครับรัวๆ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 ครับ นิ้วจะล็อกครับผม ห้าจุดเจ็ดสี่ ครับผมเป็นไงครับโคตรแรงอ่ะน้องๆ ห้าจุดเจ็ดสี่ อ่ะ นะครับ อย่างเอาอ่ะ อ่าเดี๋ยวเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นฝรั่งไหมครับ เยี่ยมเยี่ยมเห็นไหมครับ ฝรั่งยังยอมอะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาขับทางตรงให้ดูนะครับก็เปลี่ยนโหมด drift อย่างเดียวนะครับ อ่าจะขับโหมด drift นะครับ ถ้าสับถ้าสับนี่เจ็ดร้อยบวกครับผม ถ้าสับเจ็ดร้อยบวกนะครับ แต่อันนี้เรามาลองโหมด drift อย่างเดียวนะครับ ว่าจะวิ่งเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากแรงๆเลยก็สับไปเลยนะครับน้องๆเจ็ดร้อยบวกครับผม อันอันอันนี้พี่มาขับโหมด drift ให้ดูเฉยๆนะครับ นะครับ โหมด drift ก็น่าจะประมาณหกร้อยบวกนะครับ อ่า ห้าร้อยเก้าสิบแล้วครับ เห็นไหมครับหกร้อยแล้วครับน้องๆหกร้อยแล้วครับ อันนี้แค่เปลี่ยนโหมด drift อย่างเดียวนะครับไม่ได้สับนะครับ ถ้าสับมันจะแรงกว่านี้นะครับน้องๆนะครับหกร้อยบวกครับผม ก็ประมาณนี้ครับน้องๆก็ลองทำตามดูนะครับ ก็ดูคลิปพี่ก็ดูให้จบนะครับดูวิธีขับด้วยนะครับ ดูให้ละเอียดนะครับก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายฮัลโหลปินปีน